อันนี้ลักษณะรูปร่างเจ้าสานะฮะ นี่นะครับ นี่จะเป็นลักษณะ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆนะฮะ ใครที่ชื่นชอบ เจ้าตัวนี้ก็ ชมดูได้นะฮะ นี่นะฮะ หล่อนะฮะ นี่คือลักษณะนะฮะ แข้งเขียวนะฮะ8 เดือนนะฮะ ต่อก็ประมาณนี้นะฮะ ต้องให้มันเรียกร้องความสนใจนะ2526ครับ นี่นะฮะ2526ใครที่ ชอบก็อย่างนี้ฮะ ไม่มีตำหนิครับผม อยากรู้ว่าเป็นไงก็เดี๋ยวดูคลิปนะฮะ